สวัสดีครับแชร์ทริคเที่ยวกับผมวันนี้มาเที่ยวศรีราชา สองวัน หนึ่งคืนครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ และที่แรกที่เราจะมาแวะก็คือคาเฟ่นั่นเองครับ นี่ฮะเดินเข้ามาแบบนี้เลยครับซึ่งคาเฟ่นี้เนี่ยก็จุดเด่นของเขาคือป้ายแบบญี่ปุ่นแบบนี้ครับนี่ feel แบบญี่ปุ่นเลยนะครับดูสิครับ ฝาท่อก็มาครับดูสิครับนี่เป็นไงฮะ ก็เป็น feel แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นจำลองมานะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ทางเดินแบบนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวต่อไปนะฮะเราไปเก็บรูปกันดีกว่าครับไปครับ หลังจากเก็บรูปเรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปเราก็จะไปตรงคาเฟ่ของเขาครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ฮะ เข้าไปเลยครับนี่ด้านในเป็นแบบนี้ครับ และบอกเลยว่าขนมของเขาน่ากินมากๆครับดูสิครับนี่ อื้อหือสวยงามน่ากินมากๆครับนี่ฮะ ในส่วนของกาแฟของเขาก็น่ากินนะครับเขาทำรูปออกมาฮะดูฮะราคาก็โอเคมากๆเลย ดูครับ แล้วเราก็สั่งชาพีชมานะครับซึ่งแก้วของเขาเนี่ยก็ตกแต่งได้สวยงามนะครับเป็นสไตล์ของเขาเลยนี่ฮะ กินเข้าไปก็สดชื่นครับผมนี่คุณเบลจัดไปเลยครับ สวยมากๆครับยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเพื่อนๆจริงๆที่เนี่ยมีของฝากที่แบบเด็ดมากๆเลยครับซึ่งมันอยู่ใต้ร้านตรงป้ายไอ้เจ้าปลาหมึกนี่แหละครับนี่ครับเข้าไปดูเลยครับ เข้ามาแล้วเยอะมากๆครับของฝากครับผมเข้ามาก็เป็นพวกปลาหมึกอะไรพวกนี้อาหารทะเลแห้ง ตามสไตล์ครับต้องมีฮะแต่ที่เด็ดของเขาก็คือพวกขนมญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะครับ เกาหลีฮ่องกงจีนโอ้โหแบบแพ็กเกจแบบสวยมากๆเลยนะครับนี่ครับเพื่อนๆดูสิครับ เป็นไงครับโอ้โห คือแบบซื้อฝากได้แบบสบายๆครับสวยมากๆครับ ซื้อไปฝากได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่า ญาติพี่น้องเราครับได้หมดเลยนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราเข้าที่พักดีกว่าครับผมครั้งนี้เรามาพักที่ Novotel ครับ นี่ครับล็อบบี้ของเขาครับเป็นไงฮะสวยมากๆเลยครับ เช็คอินกันไปเลยฮะนี่มาตรฐานเขาสุดยอดครับ โรงแรมนี้เข้าร่วมโครงการเที่ยวด้วยกันด้วยนะครับก็คือสามารถลดหย่อนค่าที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระหว่างรอครับเราไปดูล็อบบี้กันดีกว่าครับนี่เขาจะมีคาเฟ่ของเขาด้วยนะครับนี่ครับสามารถมากินกาแฟชิลๆนั่งดูวิวแบบนี้โอ้โหเป็นไงฮะนู่นฮะ วิวทะเลสวยๆครับ แล้วตรงนู้นก็คือเกาะลอยนะที่จะข้ามไปเกาะสีชังก็คือมาขึ้นเรือตรงนี้อ่า ต่อไปเราไปรีวิวห้องกันดีกว่าครับ นี่ฮะขึ้นลิฟต์มาเลยเดินไปแบบซึ่งห้องพักของเขาเนี่ยใช้คีย์การ์ดแบบนี้ครับ
นี้ฮะ
เข้าไปแล้วลุย
โอเควันนี้เรามารีวิวห้องพัก Novotel กันนะคะ นะคะเริ่มจากเข้ามาทางนะคะทางด้านขวามือก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะก็ที่นี่ก็จะมีไม้แขวนให้นะคะแล้วก็ที่สำคัญมีเตารีดด้วยนะคะแล้วก็ที่รองรีด ชุดคลุม รองเท้า slipper นะคะ โอเค อันนี้เป็นไดร์เป่าผมนะคะ มีให้ด้วยไม่ต้องเตรียมมานะไม่มีอะไร จ้ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นที่วางของนะคะ ด้านมุมนี้เลยทางด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำที่นี่พิเศษนะเข้ามาคือไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอึดอัดก็คือเจอแบบอ่างเลยนี่ก็จะเป็นห้อง rain shower นะคะ ถัดมาทางด้านนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะคะแยกกันชัดเจน ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าทีเด็ดของห้องพักที่นี่นะครับนอกจากจะวิวสวยแล้วก็คือห้องน้ำครับผมห้องน้ำของที่นี่นี่เป็นไงฮะ มองไม่เห็นนะคนข้างนอกมองมาก็ไม่เห็นคนข้างในก็มองเห็นวิวข้างนอกนะครับคนที่อยู่ในห้องน้ำนะเออเจ๋งมากๆเลยครับ
กระจกนี้ส่องแล้วดูดีมากเลยเนี่ย คือแบบดูสวยอ่ะเพราะมันมีแสงไฟอ่ะ ถัดมาค่ะก็เป็นมินิบาร์นะก็จะมี standard นะเป็นน้ำเปล่าสองขวดแล้วก็ชากาแฟนะคะ แล้วก็มีตู้เย็น ตู้แช่ ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นอะเป็นใสเลย ให้รู้ว่าไม่มีอะไรไม่ต้องเปิด โอเค ไป วันนี้เรา จองที่พักกันแบบ sea view นะ เรามาดูวิวกันดีกว่าป่ะ น้ำล นี่ เห็นบ้าน ชาวประมงนู่นตรงนู้นเกาะลอยทาง ที่จะเราจะต้องไปขึ้นที่จะข้ามไปเกาะสีชังนะคะ สามารถมองเห็นได้เลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปที่นู่นกันนะคะ โอ้ตรงนี้เห็นสระว่ายน้ำเขาพอดี ถ้ามีระเบียงจะให้จิกระโดดลงไป
มันเกาะสีชัง
เกาะสีชัง นู่น ด้านนู้น
ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกของโรงแรมนี้กันบ้างครับไป เอาละครับไปนอนพักผ่อนกันครับเสร็จแล้วเราก็กินอาหารเช้าที่โรงแรมแล้วก็ไปเที่ยวต่อกันเลยครับ จุดชมวิวศรีราชานะฮะที่สำนักสงฆ์เขาพระครูครับ โอเคครับถึงแล้วนะฮะเราก็เดินเข้าไปเลยครับ สิ่งที่จะเจอตอนแรกเลยก็คือด้านซ้ายมือจะเป็นสวนน้ำตกนะครับผมนี่ฮะ ค่อนข้างที่จะร่มรื่นเลยนะเพราะว่าเขาทำเป็นแบบสเปรย์น้ำมาเป็นไออะไรเงี้ยเออดูแบบเย็นสบายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าครับอ่าก็ไปที่จุดชมวิวเลยนะครับ เดินขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปฮะ ขึ้นมาแล้วครับข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ตรงไฮไลท์เนี่ยจะมีอยู่สองจุดนะครับเป็นจุดพระพุทธรูปนะครับขอไหว้พระขอพร อ่าแบบนี้เลย ต่อไปเราก็จะไปจุดถ่ายรูปกันนะครับตรงนู้นนะฮะนี่ฮะซึ่งเขาจะมีลูกแก้วด้วยนะเพื่อนๆนี่ ขึ้นไปครับแล้วก็ ขึ้นไปดูตรงนี้ฮะนี่ครับนี่เป็นไงฮะเห็นลูกแก้วมุมกลับ จากนั้นเราก็ไปถ่ายรูปกันดีกว่าครับไปครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปแวะกินข้าวกันดีกว่าครับก่อนกลับครับผมไปครับ วิวร้าน melon cafe ครับที่ศรีราชาชลบุรีครับจะเป็นยังไงไปดูเลยครับที่ร้านนี้ครับเขาก็จะเป็นแบบร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่นะครับบรรยากาศแบบธีมสวนสวยๆริมน้ำอ่าบ่อน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมแบบให้อาหารปลาแบบนี้นะครับคุณเบลกำลังให้อยู่นะครับนี่ฮะปลาเยอะมากครับ แล้วก็ถ้าใครกลัวปลาก็ระวังหน่อยนะครับ
เสียปลามันคงไม่กระโดดมาหาเลยเนาะ แค่อย่างนี้พอ
ต่อไปไปดูในโซนของคาเฟ่ของเขาครับ จะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือเดินเข้ามาข้างในครับ ก็จะมีโซน outdoor แล้วก็ด้านในด้วยนะครับ ด้านในจะเป็นแบบนี้ครับ นี่เป็นไงฮะ สั่งกาแฟสั่งอาหารได้เลยครับ มีครบครับผม โอเคครับ สั่งเรียบร้อยนะครับ ระหว่างรอเนี่ย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าครับ ไปครับ อาหารของเรามาแล้วครับ นี่ฮะ โอ้โห ที่เราสั่งไปครับ น่าทานมากๆเลยครับ ดูสิครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าครับ อันแรกเลยครับ ก็จะเป็นสเต็กหมูนะครับ ที่ผมสั่งมานะฮะ นี่หน้าตาน่าทานมาก เดี๋ยวลองดูเนื้อในครับ หั่นออกมาครับ นี่เป็นไงครับ เดี๋ยวลองชิมแบบไม่ได้จิ้มอะไรก่อนนะฮะ นี่ฮะ อืม อร่อยครับ โอเคเลย เยี่ยมเลยครับ หรือใครชอบแบบราดซอสก็จะมีให้นะครับ เราเลือกซอสได้ด้วยนะครับ นี่ครับ แบบนี้ฮะ ไปต่อกันที่สลัดอะโวคาโดครับ ซึ่งจานนี้เนี่ยเขาเสิร์ฟมะเดื่อนะ ผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง มะเดื่อหรืออะไรนี่แหละ ครับ หน้าตามันเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งมันหวานมากครับ เหมือนผลไม้เลยครับ อันเนี้ยคืออร่อยมากๆเลยครับ อื้อหือ ถ้าเพื่อนๆมาก็แนะนำให้สั่งเมนูนี้ด้วยนะครับ คืออร่อยจริงๆครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังสั่งพวกอาหารจานเดี่ยว แล้วก็ของหวานมาทานด้วยนะครับ แบบนี้เลยครับ นี่ฮะ โดยเฉพาะเมลอนฮะ ไม่สั่งไม่ได้ครับ มาเลมอนคาเฟ่ไม่สั่งเลมอนมันก็ไม่ใช่ครับผม ก็นี่ฮะ เป็นไอศครีมนะครับ แล้วก็มี บิงซูนะครับ นี่ครับ มีเนื้อด้วยฮะ กินกันเพลินครับ ทั้งผมทั้งคุณเบลนะครับ นี่นะฮะ โดยรวมของ melon cafe นะครับ ก็จะเป็นทั้งร้านอาหาร แล้วก็กาแฟเครื่องดื่มนะครับ บรรยากาศสวนสวยๆครับ มีน้ำมีอาหารปลานะครับผม เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง Just Travel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ